ผลหนึ่งคนจำนวนไม่มาก แต่เริ่มแล้วโดยเฉพาะยิ่งแต่มาเริ่มจริงๆในสมัยรัชกาลที่หกเดือดร้อนเรื่องสิทธิภาพนอกอาณาเขตยิ่งขึ้น เพราะคนจำนวนหนึ่ง ที่สมัครเป็นคนในบังคับต่างชาติ คือบรรดาคนทำหนังสือพิมพ์ทั้งหลาย พวกนี้แสวงหาเสรีภาพจากรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชไทย ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับพวกคุณเล่น Facebook นี่แหละเขาปิดคุณไม่ได้เนี่ย ใช่ไหม Facebook Instagram Telegram ทั้งหลายเขาปิดคุณไม่ได้ นะอย่างมากเขาบล็อกไม่ให้ไม่ให้ในในประเทศได้ access ได้แต่เขา ลบบัญชีคุณไม่ได้ นะเจ้าไทยเนี่ย ยกย่องนี่เป็นตัวอย่างของการใช้มโนทัศน์ขยายความว่ารัชกาลที่หกนี่แฟร์มากนะนะไปคอมเมนต์ไปโต้เถียง argument กับเขียนคอลัมน์ลงหนังสือพิมพ์เพราะท่านปิดไม่ได้ ท่านลงโทษบกเหล่านั้นไม่ได้เพราะบกเหล่านั้นเป็นคนในบังคับต่างชาติไม่ใช่คนในบังคับสยาม ท่านไม่มีทางอื่น ผมไม่มีความรู้นะว่าท่านอยากจะปิดหรือไม่ผมไม่มีความรู้นี้พอรู้แต่ว่าท่านปิดไม่ได้ลงโทษคนเหล่านั้นไม่ได้เพราะเขาเป็นคนในบังคับต่างชาติคนจำนวนน้อย เหล่านี้แหละที่มีผลมหาศาลด้วยคือปากมากปากเสีย เพราะรู้ว่าต่างชาติคุ้มครอง ทำตัวเป็นประวินตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ใช่ไหมคือ เปล่าร้องโฆษณาแล้วแถมทำอะไรไม่ได้เลยเพราะไปบังคับรัฐบาลญี่ปุ่นไม่ได้นะตั้งแต่ตั้งแต่โน้นมานี่เป็นผลอย่างหนึ่งของสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ถามว่าในกรอบของเขาเขาเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้แสวงหาเสรีภาพจากรัฐไทยหรือไม่ไม่มีทางเขาเรียกว่าเราเสียเอกราช เขาเรียกเอกราชของเราถูกริดรอน ซึ่งก็มีส่วนจริงนะ <laughs> ซึ่งก็มีส่วนจริงนะใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยถึงบอกบางอย่างเนี่ยมันทั้งจริงทั้งไม่จริงถูกไม่ถูกมันขึ้นกับ perspective ของคุณ ก็เพราะว่าเราไม่สามารถพูดได้ง่ายๆนะว่าเสียดายที่เราไม่เป็นอาณานิคม เพราะถ้าหากคุณลองเป็นจริงๆสิคุณอาจจะไม่เสียดาย ใช่ไหมฮะเราบอกได้แต่ว่าสภาพสังคมไทยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นและไม่เป็นหรือเป็นกึ่งอาณานิคมอย่าเอาเอาแค่นั้นแหละไม่ต้องไป if ให้มากกว่านั้นว่าเราเป็นอาณานิคมก็ดีกว่านี้นะอันนี้เก็บไว้คุยกันเล่นๆเก็บไว้คุยกันเล่นๆถ้าจริงเมื่อไหร่กรุณารับรู้ไว้ด้วยว่าคุณจะต้องถูกถล่มอย่างชอบธรรม ไม่ใช่มุมมองของเจ้ากรุงเทพซึ่งโวยวายตีโพยตีพายกับเรื่องเสียดินแดนมาให้กับพวกเราฟังมาตั้งนานแล้ว แต่มุมมองคุณลองนึกถึงคนลาวที่เสียดินแดนเสียดินแดนให้ใครให้สยามเป็นร้อยๆปี <laughs> ถ้าคิดอีกแง่นี้หรือคุณคุณนึกถึงประเทศที่ตกเป็นอาณานิคมเขา suffer ขนาดไหนมีคน suffer เยอะนะ การที่ไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมทำให้เราไม่เกิดภาวะบางอย่าง เงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งจะมากับลัทธิอาณานิคม ทั้งที่มีด้านเสียด้านอื่นลัทธิอาณานิคมก็มีด้านที่เป็นผลประโยชน์เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศหลายประเทศในในเวลาต่อมามันไม่ได้มีอะไรขาวกับดำเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าอาณานิคมทุกอย่างต้องแย่และเลวไปหมดณวันนั้นจนถึงร้อยปีถัดมาก็ยังเลวไปหมดไม่จำเป็นอีกเหมือนกันนี่พยายามจะพูดอย่างแฟร์ที่สุดนะ เพราะฉะนั้นสังคมไทยซึ่งไม่ได้เป็นอาณานิคมเราเลยพลาด ไม่ได้มีมรดกหลายอย่าง ซึ่งเราอาจจะมีก็ได้ถ้าหากตกเป็นอาณานิคมซะเช่นภาษาอังกฤษดีขึ้นเป็นต้น ใช่ไหมฮะอันนี้สิพูดได้ อันนี้พูดได้ว่าพูดได้อย่างแฟร์ๆด้วยว่าบางอย่างเนี่ย เสียดายนะที่เราไม่ได้ไม่เคยอยู่ใต้อังกฤษบางอย่างก็โชคดีแล้วที่เราไม่ต้องตกเป็นอาณานิคมอย่างเช่น suffering ในแง่ต่างๆที่คนในประเทศเหล่านั้นต้องต้องต้องเผชิญมาใช่ไหม ถ้าในแง่นี้เราพูดกันได้อย่างแฟร์ๆมันมีด้านนั้นและด้านนี้ บางอย่างเป็นเรื่องเสียดายนะ ที่เราอยู่ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ในขณะที่หลายอย่างเราอาจจะภูมิใจที่เราไม่เคยเป็นอาณานิคมเลยความภูมิใจนี่ถามว่าเป็นเรื่องแย่เป็นสมุดใช่ไหมก็ไม่ใช่ในขณะเดียวกันผมไม่ภูมิใจเลยนะที่เรายังไม่มีระบอบกฎหมายที่ลงหลักปักฐานเพราะเราเป็นระบอบกฎหมายแบบที่ให้อภิสิทธิ์แก่รัฐมาแต่สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นต้น